สามช้อนแกง แป้งมีหนึ่งกิโล ยังไม่หมด น้ำตาลต้องละลายหมดนะ เพราะน้ำตาลมันละลายหมดมันถึงจะได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องอันนั้นนะแป๊บเดียวละลายหมด
ต้องตีให้น้ำตาลละลายให้หมด
ใช่ใช่ แป้งหนึ่งกิโลเอามา ใส่ ใส่แป้งว่าวอเนกประสงค์หนึ่งกิโล ก็ตีเลย ตีให้แป้งมันเข้ากัน
ตัวนี้เมื่อผสมเสร็จแล้วมันจะนืดพอดีเลย
แล้วเราต้องใส่ผงฟูไง
อ๋อ
ตัวนี้มันจะไม่ได้ตัวนี้มันจะคือเราใช้ไปนานๆจะไม่ไม่ได้นะต้องใช้อีกตัวตัวละพันห้า ที่มีฝานะเออ
ตัวนี้ก็ต้องเปิดเปิดปิด
ถ้าเราจะขายจริงๆอ่ะเนี้ยตัวเนี้ยใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราจะขายจริงๆอ่ะนะ ตัวนี้ไม่เหมาะ เพราะตัวพี่ยาเนี่ยใช้ใช้ตัวนั้นอ่ะมันตีแป๊บเดียวมันละลาย
อ๋อคือคือมอเตอร์มันใหญ่กว่า
ใช่มันแป๊บเดียวแต่นี้เราทำให้ดูก่อน อ๋อช้อนแกงมาช้อนกินข้าว อันนี้ตักมาแล้วเหรอสามช้อนแกงแล้วเหรอ
ที่จับที่ที่ไหน
อะไรนะครับ
ที่จับที่ที่ไหน
ที่จับของใน Shopee อ่ะ
ที่
ใช่อ่ะ Shopee ลาซาด้ามี
เราเจอแล้วกัน
ที่จับมือถือ
สวยอ่ะ เอาที่ที่ไหน
แพนเค้ก
แพนเค้กเหรอ
แพนเค้ก ง่ายมาก
พี่ญากำลังสอนทำแพนเค้กนะครับ
เอามามาใส่มา อันนี้ผงฟู ผงฟูสามช้อนแกงเอก
ผงฟูสามช้อนแกง
ใช่ สูตร double acting
อร่อยไหมคะเบลยังไม่
ยังยังไม่เสร็จ หนึ่ง
พี่เอกไม่ไลฟ์สด
สอง
ขอทำคลิปก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
สามช้อนแกงแล้วก็ เนี่ยแล้วก็ตีเลย ผงฟูใส่ไป ตีให้มันเข้ากัน ตีให้มันเข้ากันแล้ว พอมันเข้ากันแล้วพักไว้ห้านาที พักไว้ห้านาทีแล้วค่อยมาตีใหม่
จ้า
นะ
อยู่ประจวบนะตามมาเนี่ย
แล้วเราจะขายแผ่นละสองบาท แผ่นละสองบาท
แพนเค้กแบบพิทาเนยเหรอ
คู่คู่ละห้าบาทเลย
บอกว่าทำเป็นพวกคู่เล็กๆนะ ก็คือ ก็คือการตีเนี่ยเราต้องใช้ดูเนื้อแป้งเอาใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเราพักไว้ประมาณห้านาที พักไว้ห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาตีต่ออีก คือพักไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีแล้วเรามาตีต่ออีกห้านาที
พักทำไมครับพี่ยา
พักเพื่อให้ผงฟูกับแป้งเนี่ยมันทำปฏิกิริยาให้มันฟู
ฟูขึ้นมา
ต้องพักนะ ถ้าเราไม่พักมันเนี่ยมันจะไม่เข้ากันไงแล้วมันก็จะไม่เกิดฟองเกิดความฟู ต้องพัก
บอกว่ามันแป้งขึ้นก่อน
ปิดฝาไว้ เริ่มมีกลิ่นเครื่องแล้วพี่
นะครับเราพักไว้ห้านาทีแล้วเรามาตีต่อนะครับ
ไปซื้อ
ก่อนเมื่อก่อนซื้อยี่ห้อชาร์ปอะใช้ทน
ใช่ ตีต่ออีกห้านาทีแล้วก็เสร็จ
แล้วก็มาตีต่อตีกวนแป้งไงห้านาที
อ่า อีกห้านาทีนะ
แล้วหลังจากนี้ทำไงต่อครับ
ปิดฝาไว้
จากเราพักทิ้งไว้ห้านาที
ที่ฝากไว้เท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องก็คือปกติเลยไปขายได้เลย
ไม่สามารถขายเลย
ขายได้เลย
จบตัวนี้ครับห้าทีก็สามารถไป
เอาไปขายได้เลย
เตรียมขายได้เลย
แต่ถ้าใครขายที่แบบเป็นแดดเป็นที่แดดร้อนๆก็ต้องเอาใส่ตู้เย็นนะ
อ๋อแค่ตู้เย็น
อ่า เหมือนใส่ในลังน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป้งมันจะเสียง่าย
ต้องคอยแช่เย็นไว้ เพราะแป้งมันจะได้เสียง่าย
ใช่มันมีนมมีอะไรไงพี่เอก
อ๋อใช่มีนม
แต่ถ้าไปใครไปขายไวก็ไม่ต้อง ห้านาทีได้ยัง เอาอีกห้านาทีนะพี่เอกตีต่ออีกห้านาที
เราดูเราดูเนื้อแป้งยังไงพี่อ่ะ
ก็นี่ไงได้แล้วเนี่ย
ให้เป็นเนียนเหรอ
ใช่มันเนียนนี่มันนวลอ่ะ
ให้มันลักษณะความเหนียวประมาณ
แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะ ขั้นขั้นตอนแรกพอเราใส่แป้งลงไปใช่ไหม
ครับ
เราตีไปสิบห้านาที
ครับ
แล้วเราพักห้านาที
ครับ
แล้วพอพักห้านาทีใช่ไหม
ครับ
เราก็มาตีต่ออีกห้านาทีก็คือได้เลยไม่ต้องไปดูแป้งมัน
ครับ ไม่ต้องไปดูแป้งว่ามันมันจะเป็นเนื้อยังไง
ใช่เราตั้งเวลาไว้อ่ะ
สูตรที่เราทำมาแบบนี้คือมันเหนียวพอดีแล้ว
อืม มันอร่อยพอดีแล้ว
อาหารทะเลนึ่งซีฟู้ดยังไม่มี
เออ แต่ว่าแมงวันมันเยอะนะพี่เอกอาหารทะเลซีฟู้ดอะเนาะ
อืม
เราไม่อยากให้มันมีแมงวันเยอะ ซีฟู้ดนึ่งอะ
พวกพวกนี้เขาจะเขาจะเขาจะไม่นึ่งไว้ใช่ไหมเขาจะต้องแบบกินสดๆตั้งนั้นนึ่ง
พอสั่งแล้วนึ่ง แต่ว่าพี่ยาไม่อยากไม่อยากทำอะไรที่มันโหดร้ายอ่ะ เออพี่ยาไม่อยากทำอะไรที่มันแบบดูเหมือน มันเขาทรมานอะไรเงี้ยเราไม่อยากทำ
บางคนก็ชอบกินสดๆผมก็ยังไม่เคยแบบไปกินเงี้ยเลย
อืม พี่ยายังไม่กล้ากินเลยนะปู
น่าไปซื้อปลายังซื้อปลาตายเลย
ใช่
ไปดูวิธีการลงกระทะกันครับ
เดี๋ยวรอไปแป๊บนึงก่อน ให้มันแบบให้มันแบบเซ็ตตัวแป๊บ อ่ะไหนล่ะเนยเนยไหนล่ะไข่ เนยนี้ต้องต้อง <laughs> เนยตัวนี้มันดีเกินนะ
ใช้แค่มาการีน
ใช่มาการีนก็พอ แต่ถ้า
เนยนี่ไม่ทำเนยไม่ทำอะไรครับ
เอาไว้ทาให้มันหอมไง
อ๋อทาทาตัวตัวแพนเค้กใช่ไหม
ทาตัวแพนเค้กเนี่ย ไหนชิมดูดิชา
เข้มข้นสีสันมาก
อร่อย อร่อยมาก
สีมันดีนะ สีเข้มมาก สีดีมาก
คือสีเข้มแต่ไม่ขม
สีแบบ สีแบบเนี้ย คือมันมันคือชา ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเปล่าอ่ะ
เออสีได้นะไม่ซีเรียสนะ
แต่เนยก็จะหอมกว่า
ใช่แล้วแต่นะ
โปรติ
ดูช่องผมอ่ะ
โปรติตะเวนแดก Channel
โอ้โห
พ่อ ดูทุกวัน
เออ
ช่องไหนที่มีพี่ยาเขาดูหมด แล้วเขานั่งดูจอใหญ่ๆนะเออ YouTube อ่ะ คือถ้าถ้าแต่ว่าใครที่ถ่ายพี่ยาเนี่ยเขาดูหมด
เออ
อย่าว่าแต่ปูเลยยาวๆเนี่ยเมียตาป๋องเนี่ยเปิดร้านมาเปิดดูแล้ว พี่ยาเดินผ่านไปได้ยินแต่เสียงพี่ยา เขาติดอ่ะ
ไม่ยินเสียงแล้วก็แปลก
นั่งดูแล้วก็นั่งยิ้มเนี้ย ปูนะ เอาแค่นี้ก่อน ใครอยากได้แผ่นใหญ่ก็เอาแผ่นใหญ่ ใครอยากได้แผ่นเล็กก็เอาแผ่นเล็ก
ให้แค่นี้เลยเหรอ
ไม่ปกติแล้วพี่ยาวนิดเดียว แต่ทีนี้ช้อนมันไม่พอดีไง
อ่ะต้องเป็นช้อนเล็กๆกระบวยเล็ก
ใช่ต้องเป็นช้อนเล็ก
ช้อนกินข้าวไหม
ๆไม่ใช่เป็นกระบวยครับกระบวยตักน้ำจิ้มเล็กๆครับ
ๆกระบวยเล็กๆกว่านี้ใช่ เนี่ยแค่นี้พอจริงๆแล้วอ่ะ
ขวดดีขวดดี
ใช่ใช่ขวดบีบก็ได้ขวดบีบอะ แต่ว่าพี่ยาส่วนมากพี่ยาจะใช้ทัพพี
หยอดแค่นั้น
หยอด
ทำไมต้องบานออกอีก
มันจะบานออกมาอีกไง อันนี้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ดูก่อน ยังไม่ยังไม่อะไรมากอันนี้คือทำไปก่อน
ทำลองเฉย
ให้มันได้สูตรก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อช้อนที่มันเป็นของมันน่ะ มามามาตวงเต็มช้อนแล้วก็เอาช้อนนั้นเลย อันนี้แป้งอ่ะจริงๆแล้วเขาเอาทิ้งไว้อีกสักชั่วโมงนึงแล้วค่อยมาทำแต่เนี้ยพี่ยารีบ
ขายขายครับขาย ซื้อได้ครับซื้อได้ครับ
นี่ นี่ นะ
โอ้เหลืองเลย
ห้าบาทค่ะ
ปุ๊บเป็นไปเลย
นี่ ปึ๊บ
อื
ปึ๊บ
ม
ปึ๊บ
เหลืองเลยแล้วก็ทานเลยใช่ไหม
ทาเนย อันนี้พี่ยาทำให้ดูเฉยๆนะ
ครับ
แต่ถ้าให้มันเป๊ะต้องเอาไปช้อนของมันเลยนะ
ขนาดพอดี
ทาเนยแล้วเดี๋ยวมาชิมรสชาติดูนะ มันจะอร่อยพอดีเลย แล้วเราจะใส่อะไรก็ได้หรือว่าแพนเค้ก เราจะใส่ไส้อะไรก็ได้ เป็นแพนเค้กไส้อะไรก็ได้มันจะมีแบบทำเป็นไส้มันก็ต้องแบบ
อืมก็บีบซอสบีบอะไรเข้าไป
ทำอีกแบบหนึ่งแล้วก็เอาไส้มาแล้วก็ม้วนเป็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 นจีบอะ
ครับ
มันจะมีไส้ ไส้
แยม
อะไรนะไส้สีเหลืองอะถั่วแดงอะไรพวกนี้มาใส่เลย
ไส้ครีมสังขยา
หมูฝอยหมูหยอง อ่า คือได้หมดอ่ะ
อันนั้นมันโตเกียวปะ
ไม่ใช่อันนี้แพนเค้กเหมือนกันแพนเค้กม้วนอ่า
เอาเหรอ
แพนเค้กโตเกียวก็มีหลายไส้เหมือน เราจะเอาไอ้ไส้กรอกมาใส่
แป้งที่มันเป็นแป้งโตเกียวไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้แป้งโตเกียวก็อีกสูตรหนึ่ง
อ๋อ
อ่านี่ไง ถ้าเป็นแป้งโตเกียวก็อีกสูตรหนึ่งนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าอร่อยไหมสูตรพี่ยาน่ะ เมื่อก่อนเราจะทำทิ้งไว้เลยเป็นแถวๆเป็นตั้งๆอย่างนี้ใช่ไหมพอเด็กเลิกเรียนมาก็มากินกันแบบตรงนี้คือไฟไม่แรงเนี่ยอย่างเงี้ยคือไฟไม่ได้ ถ้าไฟไม่ได้เราต้องใส่เฉพาะอันที่มีไฟ เนี่ยสุกแล้ว สุกแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาประกบกัน เป็นคู่คู่อย่างเงี้ย นี่ไฟไม่ได้ ตรงไหนไฟไม่ได้มันจะด้านแบบเนี้ย นะ เดี๋ยวเราก็มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ที่ประกบกัน เดี๋ยวเรามาชิมกัน คือ ได้แล้วเนี่ยแหละได้แล้วแต่ตรงนี้ไฟไม่ได้ถ้า
คือแป้งเนี่ยได้แล้ว
แป้งอะได้แล้วแต่ไฟไม่ได้ตรงเนี้ยไฟมันจะไม่สม่ำเสมอ เนี่ยไฟตรงเนี้ยได้ มาลองขายเลยไหม ลองชิมก่อนไหม
ชิมก่อน
ชิมก่อนมา เอาทำไอ้นี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่ยารอสักพักหนึ่งมันจะฟูฝ่านี้ รอสักพักหนึ่ง มา มาชิมพี่ว่า อาชีพตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเป็นอาชีพที่พี่ยาขายแพนเค้กหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนอะไรนะโอ้ตอนนั้นโรงเรียนปลโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนปลอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่พี่เอิร์กเรียนอ่ะ
สามเสน
ไม่ใช่สามเสน
อ๋อเตรียมอุดม
เออพี่ยาขายหน้าโรงเรียนขายชั่วโมงเดียวหมด
ขายอะไร
ขายโตเกียวแพนเค้กนี่แหละ อืม อร่อย กินกะชาเย็นไปเอามา
หมดไปแล้ว
พีเตอร์
หมดไปแล้ว
เตอร์ชาเย็นอยู่ไหน
ชาเย็นเอามา นั่นไง อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อที่ว่าโจดูหมดไปแล้ว
อร่อยมากนี่
อืม
อืม สุดยอด อร่อยเหมือนเดิม
รสชาติมันพอดีเป๊ะเลยเหรอ
อืม
เอาไปตอนไหนเลย
อร่อย ไปขายใกล้ๆร้านกาแฟขายดีตายเลย
อ๋อ
ข้างหลังข้างหลัง
แม่ข้างหลังดิ
ย้ายไปอยู่ใกล้ร้านกาแฟ
พี่ยาข้างหลังนะไม่รู้เอาไปไง
อยาก
เด็กที่ไหนไม่รู้
ตอนไหนไม่รู้
อยากถามด้วยอร่อยไหม
เอาไปตอนไหนไม่รู้
นี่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 แม่เนี้ยไฟดี ไฟไม่ดีอย่าไปหยอด ต้องซื้อกระทะเพิ่ม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
โอ้โหเหลืองมันดีเลย
อืมอร่อย อร่อยกูลองกินดู กูลองกินดู
เอ๊ะ
อ่ะ ลองเนี่ยอร่อย
คือน้ำลายตาม
เมื่อกี้ผมจำได้ว่ามีหลายมีหลายแท่นนะตรงเนี้ย มันทำอะไรวะเนี่ย
เหมือนแพนเค้กหน้าโรงเรียนเลย
อร่อย นะ
เหมือนแพนเค้กหน้าโรงเรียนเลย
มันเป็นเค้กหน้าโรงเรียน
เมื่อกี้เมื่อกี้นะเหมือนนับชิ้นว่าต้องยูทูบเบอร์ได้กินนะ
แล้วอะไรรู้ไหม
หายไปไหน
เวลาเราไปใส่ไส้เนี่ยจะขายดีมาก
ครับ
ใส่ไส้แล้วขายกล่องอะไรรู้ไหมกล่องละห้าสิบ
ห้าสิบเลย
เออ ใส่ไส้อะไรถั่วแดง อะไรนะไอไอครีมครีมวานิลา
อ่า
แล้วก็ฝอยทอง
ใบเตย
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ได้หมดเลยแล้วเวลาใส่ไส้เขาไม่ทำแบบนี้นะ
ครับ
เขาช้อนทำอย่างเงี้ย แล้วก็ม้วนม้วนเป็นจีบเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเดี๋ยวทำให้ดู
ขออีกอันหนึ่งได้ไหม
อืมอร่อย
นั่นไงนั่นไง
มาลองชิมมา
ร้อนอยู่ร้อนเลย
อร่อย
ร้อน
อร่อยอร่อย
เขาพัก
อันนี้มันเป็นขนมขนมโดเรมอนนี่
อร่อยไม่ใช่
ที่โดเรมอนชอบกินอ่ะ
เอออร่อย
โดริยากิ
หอมนุ่มนี่
โดเรมอนชอบกินนะแบบนี้
โดรายากิ
นี่นี่แป้งมันยังไม่ขึ้นดีนะ
เออ
ถ้าพักไว้สักชั่วโมงแล้วมาทำเนี่ยขึ้นเลยอ่ะ นี่ไปขายคู่กับกาแฟนะขายดีตายเลย ไม่ต้องรีบทำเวลาทำทำออกมาให้ดี แบบให้ลูกค้ากินร้อนๆนะอร่อย ตรงนี้ไฟไม่ได้
จะไม่ไฟมันออก
ใช่ต้องไฟแรงๆตรงนู้น
เอ๊ะมีคนอยากกินค่ะ
ใครวะ มา มาชิมเร็ว
อะไร
แพนเค้กมึงคงไม่รู้จักหรอกหน้า หน้าบ้านนอกยังไม่กินหรอกกินไม่เป็นหรอกแพนเค้กอ่ะ
แพนเค้กอะนะ
อืม
ของรู้จักไหมแพนเค้กอ่ะ
มึงลองกินดิ รู้จักไหม
แพนเค้กสวยไหม ที่เล่นหนังใช่ป่ะ
อร่อยไหม สโลแกนมึงอะไรนะ
ของฟรี
ของฟรีกินได้ทั้งวัน ของเสียตังค์ทั้งวันไม่กินก็ได้อืม
นอนเฉยๆก็ได้
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาเร็วมาเร็ว น้อย กำไรอ่ะวันหนึ่งก็ เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งจนมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะอาชีพนี้เหมือนกันนะ
ก็มีส่วนหนึ่งในชีวิต
ลอง เป็นเป็นเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตที่เคยทำอาชีพแพนเค้กขาย
ครับ
อืม
หน้าโรงเรียนขายชั่วโมงเดียวหมด
ขายให้เด็กนักเรียน
พอเด็กเลิกเรียนมาก็คือเด็กก็จะมายืนล้อมร้านพี่ญาเต็มเลยแป๊บเดียวหมดคือทำทิ้งใส่ตู้ไว้อะ แล้วก็ชั่วโมงเดียวหมด จนแบบว่ารู้สึกว่าเออเป็นอาชีพที่จดจำไว้ในครั้งหนึ่งการละครั้งหนึ่งในชีวิต
พี่ญาเรียนเชิญ ลูกค้ามาชิมหน่อย
พรุ่งนี้ก็เชิญมาชิมกันเยอะๆนะว่ามันอร่อยไหมแพนเค้กฝีมือพี่ยา
สูตรพี่ญาสอน
สูตรที่พี่ญาสอนนะ พี่ญาก็ได้มาจากพี่เขยอะพี่เขยสอนมากิน
ครับ
นี่เห็นไหมหมิวน่ากิน
เช้าแล้วค่ะ
เด็กชอบกิน อร่อยอ่ะอ่า
ให้โซโซ่รอเตา
ทำแผ่นใหญ่ก็ได้ขายขายแผ่นละห้าบาทขายกล่องละยี่สิบห้า
สวยแท็กซิ่งมาวันอาทิตย์เหรอ
ไม่ขาย
ลงมาโพสต์บอก
แจก
ลูกค้าได้มา
สวยแท็กซิ่งมาวันอาทิตย์เหรอ
อะไรนะ
สวยแท็กซิ่งมาวัน
สวยแซ่บซิ่งมาวันอาทิตย์นี้ไอ้หูถ่ายด้วยหูลง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว